สวัสดีค่ะทุกทุกท่านวันนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะเป็นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีนะคะ เพราะว่าต้องรอให้ไอ้หลานๆนะคะ เลิกเรียนก่อนนะคะ เป็นวันศุกร์แล้วก็รอให้น้องสาวกับน้องเขยเลิกงานด้วยนะคะก็ต้องมีวันหยุดเวลาที่ตรงกันไงคะเราถึงจะมาเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวด้วยกันได้ ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะของของการมาเที่ยวพักผ่อนในพูลวิลล่าของผึ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกๆคนในครอบครัว ทุกคนนี่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ครั้งแรกก็ปรึกษากับน้องๆแล้วค่ะว่าเราจะมาเที่ยวพัทยากันอะเราจะมาเช่าเป็นพูลวิลล่าหรือว่าเราจะไปเช่าโรงแรมเป็นห้องดี บวกลบคูณหารมาเราก็ตัดสินใจได้ว่ามาพูลวิลล่าเพราะว่ามันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วมันก็ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเรานะคะ มีทั้งเด็กมีทั้งไอ้ผู้พิการอย่างเงี้ยมันก็อำนวยความสะดวกตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลย เรามาถึงที่พักประมาณเกือบห้าทุ่มนี่แหละค่ะ พอมาถึงนี่ก็โอ้โหเดินสำรวจทุกห้องเลยนะ เดินสำรวจดูสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้าน เขาก็จะมีห้องครัวให้นะคะ มีตู้เย็นแล้วก็มีถ้วยมีจานคือเป็นห้องครัวเลยค่ะ เป็นห้องครัวทุกอย่างเลยเราเตรียมแค่อาหารการกินของเรามาแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเตรียมของเรามาเอง เพราะว่าเขาก็จะมีภาชนะนะเครื่องใช้สอยในครัวให้เราหมดทุกอย่างเลย แล้วก็เตรียมแต่เครื่องปรุงนั่นแหละค่ะมา แล้วก็จะเป็นอาหารการกินเครื่องดื่มของเรา แล้วก็ของใช้ส่วนตัวของเรานั่นแหละค่ะสิ่งที่เราจะเตรียมมา ผึ้งก็เดินสำรวจทุกห้องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เป็นเตียงอะเตียงกว้างมากเลยนะคะ นอนสบายเลย ต่างคนก็ต่างเพลียนะคะ เดินทางมาถึงมืดค่ำพอมาถึงนี่ก็โอ้โหพอเห็นนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจไง เพราะว่าเราก็ขับรถมาตามแผนที่นะคะ ต่างคนก็ต่างลุ้นกันในรถนะคะว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าเราก็ขับมาตามแผนที่ไง เราก็ลุ้นว่าจะเป็นเหมือนในรูปหรือเปล่านะคะ ต่างคนก็ต่างจินตนาการกันไปต่างๆ นานานะคะ พอเราเห็นแล้วก็เดินสำรวจภายในอ่ะเราก็เลยคิดว่าอุ้ยเราคิดถูกจริงๆนะที่เราแบบว่าพาครอบครัวมาพักที่นี่ ก็ลงจากรถกันโอ้หลานเนี่ยนะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจเลยนะ หลานคนเล็กนะคะ เพราะว่าเขาอยากเล่นน้ำไง เด็กนี่ก็จะถูกกับน้ำอยู่แล้วนะคะสระน้ำอย่างเงี้ยมาถึงนี่ก็โอ้โหเตรียมกระโดดเลยนะกับลุงเขานะคะ ลุงก็คือน้องชายผึ้งเองเนี่ยแหละค่ะ ตาตาก็บอดนะคะ เพื่อนๆ เราก็ยืนดูยืนคุมเขาไง บอกกับเขาว่าให้ให้เขาอะเอามือแตะแตะขอบสระเดินขอบสระก่อนนะคะ ให้เขาแบบว่าสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาก่อน ก่อนที่เขาจะว่ายอย่างเงี้ย เวลาเขาว่ายอย่างเงี้ย เราก็จะยืนบอกเขานะคะว่าให้หันหน้าไปตรงไหนให้ว่ายตรงไป แล้วเราก็จะบอกกับเขานะคะว่าอุ้ยจะถึงขอบสระแล้วนะให้ระวังอย่างเงี้ยแหละค่ะ คือต้องต้องบอกต้องเตือนเขาทุกๆทุกๆขณะเลยนะ หลานก็ตื่นเต้นดีใจนะคะเนี่ย หลานสาวคนเล็กทั้งๆที่หลับมาตลอดทางแล้วนะคะ มาถึงห้าทุ่มแล้วคิดว่าจะเหนื่อยจะเพลียนะคะ มาถึงนี่โอ้โห ตื่นตัวมากเลยนะคะ ทั้งตื่นตัวทั้งตื่นเต้นเนาะเขาเตรียมพร้อมมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่เพิ่งแบบจะพากันมาแล้วค่ะ ครอบครัวของพวกเราก็ตื่นเต้นกันทุกคนนะคะ ที่รู้ว่าจะมาเที่ยวกันที่นี่ เป็นครั้งแรกของครอบครัวพวกเราด้วยเนาะที่มาเที่ยวสถานที่พักที่เป็นบ้านรวมอยู่ในสถานที่บันเทิง ส่วนน้องชายได้ยินเสียงหลานกระโดดน้ำเท่านั้นแหละรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าตามลงมาเลยนะ น้องชายเพิ่งก็เดินนะคะ เดินตามเสียงหลานนะคะ เพิ่งก็บอกว่าให้ให้ไปอยู่ใกล้ๆหลานให้หลานได้เกาะนะคะ เพราะว่าเพิ่งก็ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยแหละค่ะยืนดูส่วนน้องๆกับไอ้หลานๆเนาะช่วยกันไอ้ขนของลงจากรถนะคะ เป็นพวกเสื้อผ้าเป็นพวกของกินอะไรอย่างเงี้ยแหละอำนวยความสะดวกมากๆเลยนะ ก็คือถูกใจถูกใจผึ้งมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันก็ดีสำหรับคนที่มีครอบครัวเนาะเป็นครอบครัวมีสมาชิกกันหลายๆคนอย่างเงี้ยพอมาพูลวิลล่าอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหมันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัว แล้วก็อีกอย่างมันก็สะดวกสบายหลายๆอย่างเนาะสถานที่นี้นะถูกอกถูกใจทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ เรามาพักผ่อนสองคืนสามวันซื้อความสุขให้ตัวเองนะคะ เราก็ต่างคนต่างทำงานเหน็ดเหนื่อยในหน้าที่ของแต่ละคนเนาะวันนี้เราก็มาสนุกสนานปลดปล่อยกันในพูลวิลล่านี่แหละมาถึงมืดค่ำหน่อยนะคะหิวก็หิวอยากเล่นก็อยากเล่นนะคะ แต่ว่าพอเราเจอสิ่งไอ้ที่อยู่ในพูลวิลล่าเนี่ยมันก็ทำให้เราตื่นตัวตื่นใจขึ้นมาเลยนะคะ ไม่อยากหลับอยากนอนกันเลยทีเดียวนะคนที่ตื่นตัวมากที่สุดนี่น่าจะเป็นหลานสาวคนเล็กเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขาแบบตื่นเต้นดีใจมากทั้งๆที่ดึกแล้วนะ ตื่นตัวตื่นใจตลอดเลยนะคะ สมกับที่เขาอยากมาจริงๆเลยนะคะเนี่ยผึ้งก็ยืนเฝ้าหลานกับน้องชายอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ส่วนน้องเขยกับน้องสาวแล้วก็แม่ก็ออกไปหาซื้อของกินนะคะ ไปตะเวนขับรถดูของกินแถวๆใกล้ๆสถานที่ที่เราพักนี่แหละ บริเวณไม่ไม่ไกลจากที่เราพักอยู่สักเท่าไหร่นักนะ ก็ไปขับดูว่าเขามีอะไรแบบว่าขายแล้วก็หลงเหลือพอให้เราได้ซื้อกลับมากินบ้างนะคะ ปีละครั้งนะคะที่เราจะได้แบบว่ากินเที่ยวเล่นสนุกสนานด้วยกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวกันแบบนี้นะคะ แต่ก็ขาดพ่อไปคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ ก็เหงาๆนิดนึง เพราะว่าทุกครั้งที่เราแบบว่าสนุกสนานมีเสียงหัวเราะอย่างเงี้ย ก็จะขาดเสียงของพ่อไปเสียงหนึ่งแต่ว่าเห็นแม่หัวเราะยิ้มได้แล้วก็มีความสุขแบบเนี้ยลูกๆก็อุ่นใจแล้วค่ะ ทุกคนในครอบครัวก็ต้องใช้ชีวิตเป็นปกติกันต่อไปนะคะ ก็ต้องสร้างความสุขให้ตัวเอง เพื่อที่จะลืมลืมความเศร้าหมองไง เพราะว่ามันยังสดๆใหม่ๆอยู่นะคะ ช่วงที่มันอะไรมันสดๆใหม่ๆอ่ะมันก็จะจะทำใจได้ยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ต้องพยายามนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่เราก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไป เราก็ต้องสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ สภาพจิตใจของแต่ละคนในครอบครัวก็ไม่แตกต่างกันนะคะ เรามาเที่ยวในครอบครัวกันในครั้งเนี้ยต่างคนก็ต่างมา หาพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ มาเพิ่มมาเติมพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ กับคนในครอบครัวแต่ละคนเนาะเราก็จะใช้ชีวิตในครอบครัวให้เป็นปกติให้ไวที่สุดอะค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่มาถึงมาถึงค่ำหน่อย แต่ว่าก็สนุกอยู่ดีนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าทำกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างที่อยู่ในพูลวิลล่านี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นบิลเลียดนะคะ เล่นน้ำร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ สังสรรค์เฮฮาตามอัธยาศัยเนาะหลานชายคนโตนะคะ ก็จ้องส่องออกมาดูหลายครั้งแล้วว่ากรี๊ดกร๊าดสนุกอะไรกันอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยมากระโดดเล่นน้ำด้วยกันกับน้องกับลุงนะคะ พากันเล่นน้ำได้สักพักใหญ่ๆเนี่ยแหละ น้องสาวกับน้องเขยนะ ก็ซื้อของกินกลับมาละ เราก็มาดูกันว่าเขาซื้ออะไรมากันบ้างนะ ส่วนมากก็จะเป็นไอ้ร้านอาหารข้างทางเนาะที่เขาแบบว่ายังเปิดอยู่นะคะ เราก็ได้ของกินมาประมาณนึง เราก็เลือกกินตามอัธยาศัยเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเส้นๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ เราก็หาของกินได้ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าก็อยู่ไม่ไกลจากไอ้พูลวิลล่าที่เราพักอยู่ด้วยไง หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จนะ เราก็จะไปทำกิจกรรมตามอัธยาศัยสนุกสนานปาร์ตี้เฮฮาสังสรรค์ในวันหยุดนะคะ แล้วเราก็เอาไว้ชมต่อในคลิป อี พี สอง นะคะ ก็คือตอนที่สองเนาะ เพราะว่ามันยาวมากนะคะ เพิ่งก็เลยตัดเป็นสองตอน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ